เผยสเปค Galaxy S ยี่สิบสี่ FE มีรุ่นที่ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม และ Exynos สองพันสี่ร้อย ให้จอ AMOLED หกจุดหนึ่ง นิ้ว พร้อมแบต สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ช่วงปีที่ผ่านมาทาง Samsung ได้นำสมาร์ทโฟนตระกูล FE หรือ Fan Edition กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และในปีนี้ก็เหมือนจะสานต่อใน Galaxy S ยี่สิบสี่ FE หลังจากที่มีสเปคเผยมาแล้วครับ จากจอมแม่นอย่าง โอเร เอ็กซ์ ด้า บน X ครับ โดย โอเร เอ็กซ์ ด้า ได้เผยสเปคหลักๆของรุ่นนี้ว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว ใช้ชิปประมวลผล สอง เวอร์ชันคือ Snapdragon แปด Gen สาม และ Exynos สองพันสี่ร้อย ซึ่งจะคล้ายกับ เอส ยี่สิบสี่ และ เอส ยี่สิบสี่ Plus ที่จะแบ่งตามตลาดแต่ละประเทศ ส่วนแรมให้มาที่ สิบสอง กิก เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ และ รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง หรือ สองร้อยห้าสิบหก กิก เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ และให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ซึ่งสูงกว่า เอส ยี่สิบสี่ ที่ให้มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์เท่านั้นครับ ถึงแม้ว่าสเปคต่างๆ จะคล้ายกับ เอส ยี่สิบสี่ รุ่นเริ่มต้น แต่ในตัว FE จะมีการตัดฟีเจอร์บางอย่างออกไป เพื่อให้ประหยัดลง เช่น กล้องหลังและวัสดุในการประกอบตัวเครื่องครับ โดยการเปิดตัวของ เอส ยี่สิบสี่ FE คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่เปิดตัว เอส ยี่สิบสาม FE ในปีที่แล้วครับ